ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับติดตามชมกันต่อนะครับของการถ่ายทอดสดคู่ที่สามเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องกับสามต่อส.บุญชัยนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์
ไม่ต้องคิดเยอะครับออกแม่นๆครับซ้ายกับขวา อย่าไปรอครับรอแล้วจะโดนก่อนรอแล้วจะโดนก่อนอ้าว ก้มไปก็อย่าซ้ายตกมืออย่าตกครับ ขาขาของ ทางด้านของเพชรน้ำเอกนั้นยาวดีเหลือเกินอ้าว ไม่ต้องคีบแล้วครับโยนไปเลยนะครับโยนเข่า
ใช้วิธีการโยนแล้วแทงนะครับ โยนแล้วแทงไม่ต้องคิดมากครับ แข้งขวานั้นฉกาจฉกรรจ์เลยนะครับเพชรน้ำเอกอัสโดนซ้ายดิครับ สามก็โยนเข่าขวาครับ ไม่ต้องคิดมากตอนนี้เกมเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขวาได้คืนได้ไหมแหมคืนด้วยหมัดขวาถึงซ้ายลงล่างทีหนึ่ง เอาละครับ ขวากับซ้ายอยู่ที่ว่าใครจะถึงก่อนครับ
แม่จังหวะซ้ายของสามต่อเริ่มทำงานนะครับ ลีลาชั้นเชิง เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับ ของสามต่อ ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเอาเพชรน้ำเอกวันนี้ปีนเวทขึ้นชั้น มาเพชรน้ำเอกต้องเดินแล้วครับ หมดจังหวะ ดูขวายาวขวาไม่ยาวเท่าไหร่แล้วขวายาวมาติดไปหมด
อ่า ต้องดู
เอาขวายาวขวายาว
ต้องดูว่าเตะเข้าด้วยหรือเปล่านะครับไม่ใช่เตะติดหน้าแข้งติดแขนแล้วได้แต้มนะครับ มวยไทยเตะแล้วมีอาการแบบนี้ครับโอ้โหเหน็บขวาไปครับ
ขวาของเพชรน้ำเอกขวาลูกนี้ ไปแบบ หวดไปทั้งลำทั้งลำแข้งเลยครับเมื่อสักครู่นี้ เล่นไปทีหนึ่งหนักแรงครับ สามต่อเอาไงดีครับสามต่อเข้าออกแข้งซ้ายได้ สามต่อขยับมา ดึงจังหวะนิดหนึ่งบังไว้บังไว้ตบด้วยฮุกซ้ายทีหนึ่ง เอาละครับเกมมันพลิกไปพลิกมาหลายตลบเหลือเกินคุณเบกกี้
มาเกมแลกกันนะ
เดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงิน
โอ้แลกอาวุธกันครับ มันอยู่ที่ร่างกายแล้วตอนนี้หัวใจร่างกายตีกับขวาครับเพชรน้ำเอกตีกับขวาก็จะไปทีนึงมาโต้ได้แรงตีได้ดีครับ อยู่ที่สามต่อแล้วครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟเมื่อไหร่
เอาละครับขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณน้องๆนักมวยเลยครับ นี่นะครับอย่างที่ผมย้ำบ่อยๆครับขอให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับอ่ามวยไทยเป็นกีฬาที่สนุกอยู่แล้วนะครับ ว่ากันไปตามเกมครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอ้าวจบแล้วจบเลยจบแล้วจบเลยซ้ายไปขวามา แลกแล้วครับนาทีนี้เอาละครับ สนุกเหลือหลายครับอย่างนี้อ้าวใจฟูใจฟูคุณพิเชษ
เอามาซิมาซิ แม่อย่างนี้ก็บอกว่ามันต้องขยี้ใจครับเอาซ้ายเลยไหม โดนขวาก่อนครับเอาโดนแม่เอาครับแทงเข่าซ้ายไว้ไอ้ แม่ นี่ครับเขาเรียกว่าลูกเข้าตากรรมการครับห่มเข้าเชือก
มานี่แหละครับมวยไทยในวันใดอัดกันแบบมันๆขนาดนี้ผมว่าที่เวทียังมันขนาดนี้หน้าตู้นี้มันขนาดไหนเอาเอาโอ้ย
โอ้ย อ้าวสาดไปสิสาดไปอ่า รักแดงเชียร์แดงรักน้ำเงินเชียร์เงินสาดไปลูกสาดไปลูกเออบนเวทีอย่ายอมกัน
สามต่อส.บุญชัยใส่กันมาจนถึงโค้งสุดท้ายครับ
โอ้โห
กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยครับ ใครจะเข้าป้ายไปฝ่ายแดงเพชรน้ำเอกหรือว่าน้ำเงินสามต่อเร่งขึ้นมาครับสามต่อ โดนขวาก่อนเกี่ยวแล้วเอ้าโอ้โห แม่โดนงัดล้มลงอีกแล้วครับ ลุกขึ้นมาใหม่ครับสามต่อ
แม่
แม่เสียขบวนไปหน่อยครับต้นยก
เจอเทกระจาดลงไปที่นึงแล้วครับสามต่ออ่ะตอนนี้ต้องกวาดขึ้นมาใหม่รวมพลังขึ้นมาอีกทีหนึ่งสามต่อซ้ายซ้ายรถมายังไม่มาสักทีเลย
อ่าเดี๋ยวดูครับมาไม่มาครับ แม่เหมือนจะขอแตะมือแต่ว่าสามต่อไม่แตะด้วยโดนขวาอีกแล้วครับ อ่าครับยังมีความหมายครับ ประตูสวรรค์ยังเปิดอยู่ครับอะไรก็เป็นไปได้ครับแข้งเดียวดอกเดียวอาการเดียวครับ เดินให้สุดครับต้องเดินให้สุดครับ ยี่สิบเจ็ดเมษายนก็พันธมิตรแดนใต้ครับอ่าวนางแลนด์มาร์กกระบี่ครับ พี่กันพี่ลูกกันตังพี่กบจากโกวีพีครับไปดูเพชรกันตังกับเพชรเมืองดาบครับอ่ะชูมือเรียบร้อยครับคุณเบกกี้ครับ
ก็ทางด้านของเพชรเมฆศิษย์สามพี่น้องครับชนะคะแนนไปนะครับ